ซุปเห็ดบด อันนี้คั่วงาแล้ว เอามาตำ เนี่ยงา ต้องไปคั่วก่อนมันจั่งหอม ตำงา อันนี้เห็ด เห็ดบด ตำใส่หมากถั่ว ซุปเห็ด นี่ป่นไว้แล้ว ตำก่อน ซุปเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดบด เห็ดกระด้าง เห็ดขอน ตำให้มันละเอียดมันจั่งหอม เจ้าคั่วแล้ว มาตำมันก็หอม คันเฮาบ่คั่วมันบ่หอม ต้องคั่วก่อน ตำแล้ว โอ้ย จะร้องทำไมฮะ ไป ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปก่อน เอานึ่งถั่วฝักยาวใส่นำ จั่งนิ่ม เห็ดกะตำใส่ เห็ดบด เห็ดกระด้าง เห็ดบด เห็ดขอน เอามาซุป ซุปนี่ต้องใส่งา ใส่งา ใส่ป่น เห็ดเฮาสิต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ แต่ว่านึ่งก็ดี ดีกว่าต้ม ใส่งา ใส่งาหลายๆ มันจะหอม อันนี้ป่นปลา ป่นไว้แล้ว เราจะมาตำป่นอีกอะ ต้มปลาใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า คือเราป่นกินนี่แหละค่ะ แค่ป่นกินซื่อๆ นี่แหละ ใส่ มีหอม มีหอมเปรย์ หอมสด สะระแหน่ ขี้หอม ใส่ แซ่บๆ คันซุปนี่เราต้องคั่วงาใส่ คันบ่ได้ใส่งามันก็บ่หอม บ่เป็นตากิน คั่วงา อย่าคั่วไหม้เด้อ คั่วไหม้มันสิขม คันมันดีดดองแดงดองแดง เราก็ปรุงเลย ผงชูรส ชิมดิ อร่อยหรือยัง ใส่น้ำปลาอีกหน่อย เอาสิใส่เส้นแกงร้อนก็ได้ค่ะ คันเป็นเห็ด มันแข็งแน่ค่ะ ต้มบักถั่วใส่นำ ถั่วฝักยาว สุกแล้วล่ะ อันนี้บ่ได้ใส่เส้นแกงร้อน ใส่เส้น บางคนก็ใส่เส้น อันนี้เห็ดมันอ่อนแน่ก็เลยบ่ใส่เส้น กินบ่หลายคน กินสองคน ก็เลยเฮ็ดน้อย ชิมเบิ่งอีกก่อนนะ คือจั่งแซ่บๆ อร่อยมาก อร่อย